ตอนนี้กรมควบคุมโรคก็เตือนประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมให้ระวังอุบัติเหตุจมน้ำขอประชาชนเฝ้าระวังยึดหลักสี่ห้ามสี่ให้เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดเหตุนั่นเองครับโดยนายแพทย์ธเรศกรัตนายะอ่ากนายกนัท กรัตในราวิวงศ์นะครับรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรคก็กล่าวอีกครับว่าทางกรมควบคุมโรคเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมขอให้ระมัดระวังสุขภาพที่มีสาเหตุ มาจากการจมน้ำเสียชีวิตเพราะว่าเป็นสาเหตุของการเขาเรียกพบได้มากที่สุดในช่วงที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาจากการเฝ้าระวังเหตุการณ์การจมน้ำในช่วงอุทกภัยนะครับของกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคเบื้องต้นครับพบว่ามีเหตุจมน้ำเกิดขึ้นเจ็ดเหตุการณ์เสียชีวิตเจ็ดรายในจำนวนนี้มีสาเหตุมาจากการที่ออกหาปลาในช่วงน้ำท่วมสาเหตุจากเด็กก็ชวนกันไปเล่นน้ำบริเวณฝายน้ำล้นนะครับแล้วก็มีน้ำท่วมและสาเหตุที่น้ำเข้าท่วมสูงภายในบ้านก็อาจจะมีผลในเรื่องของการเกิดไฟรั่วจนถูกไฟช็อตแล้วก็เสียชีวิตลงได้ครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการจมน้ำนะคะ มีหลักมาให้ยึดกันก็คือ สี่ห้าม สี่ให้ สี่ห้ามได้แก่ห้ามหาปลาบริเวณที่มีน้ำท่วมขังโดยเฉพาะช่วงน้ำไหลหลาก ห้ามดื่มสุราแล้วลงไปในน้ำ เพราะว่าเสี่ยงการเกิดตะคริวนะคะ ถ้าเมามันจะเสียการทรงตัวแล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเอง ห้ามเดินผ่านหรือว่าขับรถฝ่ากระแสน้ำท่วม เพราะระดับน้ำเพียง หก นิ้ว ก็สามารถทำให้รถเสียหลักและล้มได้ ห้ามเด็กลงเล่นน้ำนะคะ ด้วยเพราะว่าเด็กบางทีเจอน้ำแล้ววิ่งเข้าใส่นะนะคะ
ใช่
ชอบดูแลตัวเองก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ ห้ามเด็กลงเล่นน้ำเลย
ครับ
สี่ให้ก็คือให้อพยพไปพื้นที่สูง ให้สวมเสื้อชูชีพ หรืออุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ ให้เดินทางเป็นกลุ่มเพื่อช่วยเหลือกันเวลาฉุกเฉิน และให้ติดตามข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับขอให้ประชาชนระมัดระวังภัยสุขภาพที่เกิดจากน้ำท่วมนะครับก็คือเรื่องของการถูกไฟฟ้าช็อตนะครับทั้งถ้าเกิดว่าเป็นการป้องกันก็ต้องให้สับคัทเอาท์ก่อนนะครับตัดกระแสไฟพร้อมกับย้ายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าปลั๊กไฟเนี่ยขึ้นที่สูง
ค่ะ
ไม่ให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ตัวเปียกชื้นห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่โดนน้ำท่วมแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำเข้าไปใกล้กับปลั๊กไฟสายไฟหรือว่าเสาไฟฟ้าด้วยนะครับหากเกิดไฟฟ้ารั่วจะมีกระแสไฟฟ้ากระจายเป็นวงกว้างไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะไม่ไม่ไม่แคบนะสามเมตรนี่กว้างเหมือนกันนะต้องระมัดระวังให้ดีครับหากเจอคนถูกไฟฟ้าดูดก็ให้รีบตัดกระแสไฟในที่เกิดเหตุโดยทันทีครับห้ามสัมผัสตัวผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูดด้วยมือเปล่านะครับให้ใช้ถุงมือยางผ้าแห้งหรือว่าพลาสติกแห้งเพื่อเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุออกจากพื้นที่หากผู้ประสบภัยหมดสติก็ควรที่จะทำการฟื้นชีพด้วยวิธี
ค่ะ
อ่า ซี พี อาร์ นะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่แห้งด้วยทางนี้ก็สามารถโทรแจ้งเหตุได้ที่เบอร์หนึ่งหกหกเก้าทีมแพทย์ฉุกเฉินจะลงปฏิบัติหน้าที่โดยทันทีครับ